วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหา FORZA ไฟเบรกท้ายค้าง ส่วนใหญ่ จะเป็นที่ สวิตช์เบรกหลัง ยังไงก็ มาลองทำตามดูนะครับ ถอดขาเบรกออกก่อนเลย สำคัญของมันหัวใจสำคัญของมันคือตัวนี้ จะมีนี่ ตัวนี้แหละเดี๋ยวเราจะต้องถอด สวิตช์ตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ขามันจะเป็น สวิตช์เบรก ที่ไฟเราชอบค้างนั่นแหละ จะมีน็อต สกรู2ตัว น็อตสกรู2ตัวอยู่ตรงนี้ มันจะมีสายไฟ บางคนเนี่ย ชอบเอาฟิวส์มาต่อตรงเนี้ย เวลากำเบรก มันจะต้องสตาร์ทใช่ปะ เขาเอาฟิวส์มาต่อ แล้วไม่ต้องกำเบรกเพื่อให้ไฟมันวิ่งผ่านไปเลย แล้วก็กดสตาร์ทเลย หลายๆคนทำกัน มันคือตรงนี้แหละ เนี่ยมันคือขาตัวเนี้ย ให้เราดัดนะ หา จะมี ขาเนี่ยมีสองตัว ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ หาแสงสวยๆกัน มันจะมีขาสองตัว อันเนี้ย กิ๊กแรกเนี่ย มันเป็นกิ๊กของ การกำเบรกสตาร์ท ส่วนอันที่มันอยู่ต่ำสุดเนี่ย อันบนเนี่ย ต่ำสุดเนี่ย น่าจะเป็นไฟเบรก ปัญหาคือ มันกดไม่ถึงไอตัวเนี้ย แผ่นพลาสติกเนี่ย ด้านโค้งอะนะ มันไม่ถึงขาข้างใน คือเราใช้ไปบ่อยๆนานๆเบรกบ่อยๆอะไรเงี้ย มันก็โค้งมันดัด ออกอันนี้เราก็ทำไงเราก็ดัด บางคนก็ง่ายๆ หาไขควง เนี่ยแบบ อันนี้ลองใช่ไหม มันกล้องไม่โฟกัสเลยอันนี้ลองข้างในอ่ะ แล้วก็พยายามกดเข้าไป งัด นิ้วโป้งเนี่ยดันไว้เจ็บมือนะหาถุงมือมาใส่นะ หรือเอาครีมมาลองก็ได้ค่อยๆงัดนิดเดียว คือยังไงก็ได้อะให้ร่องตัวเนี้ยมันโค้งลึกเข้าไปหน่อย นะมันโค้งลึกเข้าไปหน่อยเพราะว่าปลายตัวเนี้ยมันจะมาโดนกับ คันเบรก ตัวเนี้ยนะ แต่เวลาเบรกมันบีบปุ๊บมันจะต้องโค้งให้ถึงเนี่ย นึกภาพออกเนาะ ทำไงก็ได้มันโค้งลึกอันเนี้ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ พอที่เราเบรกค้างแต่ไม่ต้องไปดัดเอาเยอะแยะนะค่อยๆดัดนิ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 ด เดี๋ยวหักแล้วเดี๋ยวเรื่องใหญ่ เนี่ยแหละสาเหตุที่ ไฟเบรกเราชอบค้างมันคือตัวนี้แหละนี่ตัวเหล็กนี่ ถอดมาดัด นิดเดียวค่อยๆทำ ถ้ามัน กำไฟไปด้วยแล้วก็ ทำดัดทีนึง ดัดทีนึงแล้วก็ ลองประกอบดูกำเบรก ถ้ามันกลับมาปกติก็โอเคแล้วจบ เปิดเครื่องดู เช็คไฟ อ๋อ ในเนี้ยทำงานปกติ เนี่ย ไหนๆอ่ะก็ถอดมาแล้วนะ ไอ้ก้านพวกเนี้ยนะ ทาจาระบีมันบ้างก็ได้นะ มันจะได้ลื่น เนี่ย แกน รู แล้วก็ตัวนี้ดันลูกสูบเบรก ปั๊มบน ให้มันลื่น มันจะได้ไม่ฝืดเวลาเรากำเบรกเนี่ย จุดสัมผัสจุดหมุน นะ มือเลอะ ล้างมือบ่อยๆ จาระบีพวกนี้ นิดๆหน่อยๆล้างเถอะ ไม่ต้องการเอาเร็ว เอาสะอาด ก็หลังจากที่เราเทส เรียบร้อยนะ กลับมาปกติแล้วนะ ประกอบกลับเหมือนเดิม ประกอบเป็นเนาะผมไม่ต้องถ่ายวิดีโอให้ดูแล้วเนาะ เราค่อยเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ